ซีฟู้ดปลาร้า โซ่ยจ้ะ ครัวรัตนีสวัสดีจ้า มื้อนี้นี่พามากินหมึกนึ่งสมุนไพร แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ
อันนี้เอาเป็นแบบจิ้มน้ำจิ้ม
เอาเป็นจิ้มน้ำจิ้มจ้ะ เป็นเมนูกับแกล้มจ้ะ เป็นเมนูกับแกล้ม แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสองแบบ อันนี้เป็นซีฟู้ด
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นซีฟู้ดใส่น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็มีผักมะระจีน แล้วก็สลัด แตงกวา ต้นหอมผักชีจ้ะ มา เฮามากินกันเลย มาแซ่บๆ นำกันจ้า
ลงมือ
ลงมือเลย เอาอันนี้ลง เดี๋ยวมันบังหน้า ลองกุ้งก่อนเนาะ เฮาต้องมีอิหยังดับคาวไหม
มี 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 เดี๋ยวชิมก่อน
<laughs> ชิมก่อนเหรอ ชิมมึงเนาะ กุ้งสดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ กุ้งสดครับ เฮาเปิดเมนูบ้านๆ หลาย EP แล้วเนาะ EP นี้ลงทะเลจ้ะ ลงทะเลแล้วก็เป็นเมนูกับแกล้ม สุดยอดเลย แซ่บครับ โอ้ เผ็ด จวดจ้าดครับ อันนี้หมึกนึ่งสมุนไพรจ้ะ
แนวแก้คาว
โอ้ โชจู <laughs> หวานจุ้ยๆ
อร่อยอะ
อร่อย หอม หอมสมุนไพรจ้ะ แซ่บครับ รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นคักจ้ะ ทั้งเผ็ด เปรี้ยวหวานเค็มมาเบิดเลย
จิ้มเอาน้ำจิ้มนี่เนาะ
น้ำจิ้มปลาร้า ซีฟู้ดปลาร้าจ้ะ ชีวิตขาดปลาร้าบ่ได้ ผมเด้ เข้ากันเนาะ กุ้งแช่น้ำปลาหวานหวาน
มันเข้าในเฟรมเลย
เผ็ด
กัน แต่ว่าต้องกินเหล้าก่อนว่ากินกับแกล้ม <laughs> อันนี้กินกับแกล้มแล้วกำลังเทมันตันกัน
กินกับแกล้มแล้ว แล้วค่อยกินเหล้า เพราะมันเหล้า
อิหยังก็ โซจู
เขาเอิ้นว่าของแก้คาว ว่าไปทั่วทีป
เมนูนี้เด็ด
<coughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า เด็ดคัก แซ่บ <coughs> มันลงคอ <coughs> ฮ้อนวาบโลด แซ่บ
ลองเนี่ย พอว่า พอยังมันจะบ่เข้า เด็ด
มันเข้าจ้ะ
อร่อยเลย เข้มข้น เข้าน้ำเข้าเนื้อ เผ็ด
มีวิธีทำนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
ไปถ่ายคลิป
อยู่ท้ายคลิปจ้ะ ทำหมึกนึ่งสมุนไพร แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ย บ่คิดว่าสิเฮ็ดเผ็ดขนาดนี้
อร่อยไหม
ขอช่วยๆหน่อย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแต่พี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกแล้วเนาะ
อืม
น้ำปลาร้าซีฟู้ดก็แซ่บ ผักนี้ก็กรอบเนาะ
ผักก็กรอบกรอบ
หนวดปลาหมึก ขอซิมอันนี้หน่อยได้บ่ ขอชิมน้ำจิ้มซีฟู้ด
เด็ด
โอ้หน้ามืดเลย
ผักยก เป็นไร
<laughs> ยอมแพ้บ่
ยอม
อืม ก็ชอบ อืม พี่น้องก็สิว่า รู้ว่ามันเผ็ดก็สิใส่หยังหลายแท้ก็สิว่าแล้วเนาะ
ซ้ำเผ็ดซ้ำอร่อยถ้าเผ็ดซ้ำล้ำ
แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋านี่ กุ้งแช่น้ำปลา สดๆ
สดอ่ะ สดสดจากตลาด
มันเด้งดึบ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 มันสุดเลย
อ่ะแนวแกะ
ไอแม็กแล้วบ่ไหวแล้วพักเบรก แต่น้องนิสู้ตายค่ะ
ลุย
ทั้งไห้ทั้งกิน
ปากแดง เป็นไร
ปากกระแดง กับต้นหอมก็แซ่บ
เด็ด อันนี้เด็ด
ไปหาเมนูกับแกล้ม ลองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บคัก เข้ากันเข้ากันน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันมีความหอมของใบมะกรูดตะไคร้เนาะกระเทียมแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแล้วก็ เนื้อปลาหมึกที่มันแบบนึบๆนึบๆครับโอ้สุดยอด
มันสดจ้ะ
สุดยอดพี่น้อง
หมักทิ้งไว้จัก15 นาทีเนาะแล้วก็เอาไปนึ่งจ้ะ แซ่บ
อย่างจวนแก้วอ่ะ
บ่ไปชนกันแล้วเนาะ
อ๋อเรียกว่าจวนแก้ว
นี่ปลาหมึกนี่จ้ะ จุ่มเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดปลาร้า
ว้า
โซ่ยจ้ะ
น้ำจิ้ม หยดหยดติงติงย่อยกลาง
แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า
กินทำกินก็ไปกินสองคน
อืม อืม แซ่บ
แต่ว่าอยากจะเสนอเมนูหมึกนึ่งสมุนไพรนี่ครับ อร่อยขนาด ต้องลองเนี่ยพอเนอะ สูตรอยู่ท้ายคลิปนะครับ เด็ด
หาเมนูกับแกล้ม สิ้นเดือนนี้จัดเลยจ้ะ
เขามีแต่หมึกนึ่งนะเขาหมึกนึ่งสมุนไพร
แม่นหมึกนึ่งสมุนไพร กุ้งแช่น้ำปลา
ช่ำๆ
ฉ่ำๆเด้งๆดึงๆ แซ่บ มะระจีนจ้ะ
ปกติเขาจะหั่นแล้วเอาใส่กุ้งแช่น้ำปลาเป็นแว่นๆนะ
แม่น
สำหรับเรานี่ครบเอาเลยครับผมกัดเอาเลย
มันค่อยสะใจเนาะ
อืม รู้สึกว่าน่าจะ ตึงๆนะ
มะระจีนนี่ก็โอ้เข้ากันดีคักกินกับนี่เนาะจ้ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวจักมื้อเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องเบิ่งดีกว่า
น้ำลายแตก แกม เกี่ยวไปแต่แซ่บเลยเนาะ บื้อ สุดยกแก้วพร้อม เผ็ดพี่น้องเอ้ย
เผ็ดหลายจ้ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บสำหรับมื้อนี้นี่ก็ที่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ หมึกนึ่งสมุนไพรแซ่บจ้ะเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ ดีเลยจั่งซี้เลย
กับข้าวก็ได้
กับข้าวก็ได้จ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่ง มื้อนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า